วันนี้มาทำน้ำพริกอ่องกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาผัดตัวน้ำพริกกันนะคะ ใส่กระเทียมไปค่ะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจากหมูมันก็จะออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกไปค่ะ น้ำพริกนี่จะโขลกเองหรือว่าจะซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวก็ได้นะคะ ง่ายง่ายดีนะคะ ผัดต่อไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำเพิ่มเพื่อที่จะให้ผัดต่อได้นะคะ แล้วก็ใส่หมูเข้าไปนะคะ ผัดต่อ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันตัวหมูกับน้ำพริกเนี่ยเข้ากันให้ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะทำให้มันปนกันแล้วก็เข้ากันได้ดีค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้นะคะ เตรียมไว้ แล้วผัดต่อค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะเร่งไฟแรงขึ้นอีกนิดนะคะ เพื่อให้มะเขือเทศเนี่ยสุก น้ำพริกอ่องนะคะ ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเราต้องคอยคนแล้วก็เคี่ยวมันไปตลอดเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาในการทำสักประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อว่าน้ำพริกจะง่วนแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้านิดนึงเพื่อความสวยงาม แล้วส่วนที่เหลือนะคะ ก็เก็บไว้ทานได้อีกหลายมื้อเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นทานกันนะคะ นี่ก็คือหน้าตาหลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงผักชี ผักที่เราลวกไว้นะคะ กะหล่ำปีม่วง ทานกับไก่ย่างนะคะ แล้วก็แคบหมู ข้าวสวยร้อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกๆคน นี่ตักหนึ่งนะคะ แก้มกับแคบหมูไปอีกนิดนึงนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยๆค่ะ